สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Figma X ศูนย์ สาม แปด Saber Altria Pendragon Lily Third Ascension ครับ Saber Altria Pendragon ตัวนี้จะยืนยากหน่อยนะ
เมื่อไรจะพบเธอคนเดียว
ก้มหน้า
ก็
เงยหน้า
ต้องทำไง
ผมสะบัดบ๊อบได้ วู แล้วก็หมุน
อีกนานเท่าไร ที่จะต้องรอ
กางแขน
ให้ได้พบคนที่คู่กับฉัน
หมุน
คนที่ฟ้าส่งมาให้เราได้รักกันคนคนนั้น
ศอก
จะพบได้อย่าง
ข้อมือ
ไร นะ
เอนตัว ก้มตัว ได้เท่านี้ครับ เพราะข้างล่างนี้ฟิกเลย ตรงเอวนี่ฟิก มีแต่ตรงช่วงบนนะฮะ
ยังสงสัย
ตัวกระโปรงนี้ขยับออกได้ มีจอยติดนะฮะ
เท่าที่ผ่านมา ตลอดเวลา
เตะไปข้างหน้า
ต้องช้ำไปหมดทั้ง
เตะไปข้างหลัง
วันพ้น
เข่า
คืนข้ามปีคน
ข้อเท้า
ยังต้องรออีกนานเท่าไรเพื่อ
ไม่มีปลายเท้านะครับ แล้วก็เหมือนตรงส้นเท้ากับตรงปลายเท้ามันไม่ไม่ค่อยเท่ากันไหม ยืนไม่ค่อย ยืนไม่ค่อยดีครับตัวนี้ ใบหน้าเพิ่มเติมครับ มีใบหน้าเดียว หน้ายิ้มแล้วก็แก้มเป็นชมพูชมพู ดาบ Excalibur
ไม่รู้ต้องทำไง
เหมือนเดิมเลย
เดินไปที่ใด และมันอีกนานเท่าไร ที่จะต้องรอ
ซองมาตรฐานจาก Figma
กับฉัน คนที่ฟ้าส่งมาให้เราได้รักกัน คนคนนั้น
ไม้ดามหลัง
อยากจะรู้
มือที่ได้มาเพิ่มครับ มือกำกำปั้น
ต้องทนทรมานอีกนานเท่าไร
มือจับดาบ แล้วอันนี้ก็จะเป็นมือถือปอกดาบนะฮะ
ที่หัวใจของฉันตาม
มือถือฝักดาบ วิธีเปลี่ยนมือครับ
มันยังคงมืดมัว
อ้าว จ้า
รอบตัวไม่เคยสดใส ก็ไม่รู้ว่าทำไม การมีรักเหมือนใคร คงเป็นแค่
โอเค ได้แล้ว
ฝันแค่เพ้อไม่เคยจะได้เจอ ไม่เคยจะพบเธอคนเดียวคนนั้น คนที่ฟ้าส่งมา
อ้าว อันนี้ก็แน่น
เราได้รักกัน คนคนนั้น คงต้องรอต่อไป นะ
อ่ะ ได้แล้ว
ได้แค่รอต่อไป คอยทาง
เออ มือนี้เขาออกแบบมาจับ
ของใจ
ปอกดาบได้ดีขึ้นนะฮะ
ได้ที่ไหน ยังคงตามหา เฝ้าภาวนาให้ได้พบเจอใน
แต่ขาเนี่ย
วัน
เท้าเนี่ย
ผ่านวันพ้นเดือน หมดคืนข้ามปีคนคนนี้ยังต้องรออีกนานเท่า
การเปลี่ยนใบหน้าฮะ
ไรเพื่อจะเจอใคร
อ๋อ อันนี้หลุดเลยเว้ย
ทำให้ลมหายใจ มีความหมายในทุกๆวัน เมื่อไรจะได้เจอ เมื่อไรจะพบเธอคนเดียวคนนั้น ก็ไม่รู้ต้องทำไง
ตัวนี้ยืนยากครับ
ต้องเดินไปที่ใด และมันอีกนานเท่าไร ที่จะต้องรอ
เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Figma เอ็กซ์ ศูนย์ สาม แปด Saber Altria Pendragon Third Ascension ครับ Saber Altria Pendragon Pegorin Raislin Karel Lin
พบได้
Nadeshiko Son Goku Super Saiyan God Super Saiyan ไคโอเคนครับ จอห์นวิก Kamen Rider Zero Two Kamen Rider Zero One Hawk Son Gohan Red Vegeta Heavy Gunner Storm Trooper Perfect Cell อาร์ ทู ดี ทู ซี ทรี พี โอ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ฮ่า